ได้น้อมนบเคารพสักการะต่อองค์พระมารดาสวรรค์พระผู้มหาผู้แก่ทรัพย์อันพระเทวีแห่งมากล้นในสวงสวรรค์ ขอพระพรต่อองค์พระมหาราณี ยาเดวีสรวภูเทชูลักษมีรูเปนะสัมสติตานมัสเตนมัสเตนมัสเตนะโมนะมหา ยาเดวีสรวภูเตชูลักษมีรูเปนะสัมสติตานมัสเตนมัสเตนมัสเตนะโมนะมหา ยา เดวีสรวภู เตชู ลักษมี รูเปนะสัมสติดา นามัสเต นามัสเต นามัสเตนะโม นะมะ หา ขออำนาจในองค์พระมหาลักษมี จงแผ่รังสี ลักษมีแขงองค์พระมหาราณีณบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า เช ลักษมีรูเปนะสัมสติตานมัสเตนมัสเตนมัสเตนะโมนะมหา ยาเดวีสรวภูเตชู ยาเดวีสรวภูเตชูลักษมีรูเป นะสัมสติดา นะมัสเตนะมัสเตนะโม นะมหา ลูกวิงว ขอพระพรองค์พระแม่ โลกวิงวอน ขอพรองค์พระแม่ ดังถ้อยกระแส รจนาถ้อยวจีวาจากล่าวประนามวิงวอน ลูกยอกรขอพระพรพระแม่ข้า ลูกวิงวอน ขอพรพระแม่ข้า ลักษมีแม่จ้า ศรีวรันดามาราธาเชิญยานแม่ก่อนเออ กายได้บูชาพระแม่แล้วจะร่ำรวยกายได้บูชาพระแม่แล้วจะร่ำรวย โชคอำนวย พรรับเมื่อพระแม่ลงประทับประทานพรมา กราบยอกรขอพระพรองค์แม่ท่าน กราบยอกร ขอพรองค์แม่ท่าน มารดาสวรรค์ โอแม่จ๋าเคียงคู่รามาประทานพรที โอมเชลักษมีเจมาตา ไมเจลักษมี มาตา ตุมโกริสิติเสวกลุมตุมโกริสิติเสวกลุมอารวิสนุธารา ไมเจลักษมีเจมาตา ไมเจลักษมีเจมาตา เทวีลัก สมีราธา โอเมจามนาประทานพร ลูกกราบคำวิงวอนขอพระพรองค์แม่มารดา แม่จงเมตตาประทานในพิธี โหราเรียทองเจริญรุ่งเรืองให้ฟูเฟืองนางกระเดืองทั่วโลกา โอมเจลักษมีมาตา ไมเจลักษมี มาตา ตุมโกริสิติเสวกลุมตุมโกริสิติเสวกลุมอารวิสนุธารา โอมเจลักษมีมาตา โอมเจ ขอพระพรองค์มหาราณีพระเทวีลักษมีเจ้า จงโปรดประทานโภคทรัพย์ ไว้เป็นกรรมสิทธิ์ของท่านเจ้าภาพทั้งสามให้จงร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเถิดพระเจ้าข้า
น้อมขอพระทัยพระมารดาเทวีมหาลักษมีทั้งห้าพระองค์ท่าน เป็นการเปิดพระทรัพย์ในพิธีการสถานนะครับ ทีนี้จะได้ทำการอรตีบูชาไฟนะครับโอรตะ